พี่บ่าว พี่บ่าวเป็นตัวผู้ไม่ใช่เหรอลูก ฮะ พี่บ่าวแกเป็นตัวผู้ไม่ใช่เหรอ คือให้นมน้อง เอาเอา พี่เกียร์แกล้งน้องลูก เอาพี่บ่าว เอาพี่บ่าวมีนมให้น้องกินเหรอลูกพี่บ่าวเป็นตัวผู้ เอาตัวผู้กินนมตัวผู้เอาโลกปั่นป่วน เอาเพี้ยนไปหมดแล้วเนี่ย เพื่อนเพื่อนดูดู ดูดูพี่บ่าวให้นมน้อง พี่บ่าวเป็นแมวตัวผู้ ว้ายเจ็บแล้วล่ะสิ เจ็บแล้วพี่บ่าวเจ็บแล้วพี่บ่าวเจ็บนมแล้วพี่บ่าวลุกแล้ว